Quest นักสำรวจโบราณสถาน โอเค เรามาตรงนี้ก็จัดศัตรูตรงนี้เสีย ให้หมดสิ้นซาก ผมขอเปิดแท่น teleport แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยไปกำจัดมอนกันต่อ หลังจากที่เรากำจัดมอนตรงนั้นเสร็จแล้วเนี่ยแปลงร่างเป็นตัววัวนะครับผม เป็นน้องวัวนะครับ เข้าไปในถ้ำตรงนี้นะ แล้วก็จัดการมันได้เลย เปิดประตู โอ้โห โอเค เข้าไปข้างในกันเลยนะครับ ยูฮู มาถึงแล้ว โอ้แม่แก โอ้ no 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 ดูเรียงกล่องดิ What the hell หลังจากที่กล่องเล็กๆ มันกลายมาเป็นกล่องแบบนี้ให้เราเลยนะครับ ดูดิ โอ้เอาซะเหนื่อยเหมือนกันนะครับ มอนอยู่ตรงนี้ ทุกคนกรุณาเอาทีมที่คิดว่าเก่งๆมาสู้ด้วยนะครับ ไปกันต่อไปอยู่หน้าถ้ำได้เลย teleport ไป ขี้เกียจวิ่งกลับอ่ะ